สั่งกับลูกเราไว้นะออดถ้าแม่เป็นไรไปนะ ไปเที่ยวพูดกับไปบอกกับใครแถวนี้ก็ได้ ว่า แม่เสียแล้ว แล้วก็ไป ห่อมีเสื่อผืนนึงก็ได้นะห่อแม่เอาไปไว้วัดก็ได้ไม่ต้องสวดหรอกคืนนึงก็ไม่ต้องสวดหรอกแล้ว
น้ำเสียงสั่นเครือของหญิงชราวัย 72 ปีคนนี้
แต่ช่วงนี้เขาว่ายายอย่าไปดูดเลยมันทำลายตัวเอง
บ่งบอกถึงความสิ้นหวังในชีวิตที่เหลืออยู่
นอนอย่างเดียว
คุณยายปราณีใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวที่บ้านไม้ทรุดโทรมหลังนี้
ทำก็เถอะแม่ทำแล้วไม่ทำหรอก แม่แต่กางเกงมัน
ซ้ำร้ายไปกว่านั้น
ให้
คืออาการของโรคเบาหวานที่รักษาไม่หาย
พัดไม่นอน
ทำให้ยายไม่มีความหวังว่าจะเดินได้อีก
แต่ว่าเราลุกขึ้น แล้วไปตรวจหลายครั้งสามครั้งกว่าจะไปตรวจได้ตังก็ไม่มีเรื่องนี้เบาหวานมันขึ้นตาไงเป็นต้าเลย ก็ไปตรวจอีกตั้งสองครั้งสามครั้งก็ว่าคุณไม่หายเรามีอายุแล้ว ก็ตั้งแต่นั้นก็เลยไม่ไปเลยเพราะว่าจะไปทำไมล่ะเงินก็ค่ารถก็ไม่มี บางทีต้องไปขอเสียมั่นเนี่ยเสียอำนาจในเนี่ยไปยกมือไหว้เขา คุณขอค่ารถไปโรงพยาบาลพวกนี้ก็ว่าลูกไม่มีเลยเขาก็ว่าลูกไม่มีละ
แล้วลูกยายหายไปไหนหมด
มีแต่เขาไม่มาแล้วก็ว่า
ยามหิวยายต้องไถตัวเองไปกับพื้น เพื่อไปขออาหารประทังชีวิต เพราะลำพังตัวคนเดียวไม่มีรายได้ ลูกชายที่ควรจะอยู่เป็นที่พึ่งก็หายตัวไป พร้อมเบี้ยประกันผู้สูงอายุ และไม่เคยกลับมาอีกเลย
คิดถึงเขาทุกวันนี้กลางคืนก็นอนไม่หลับกว่าจะหลับได้ก็ ทำไมไม่ห่วงแม่ล่ะโถแม่ก็เดินไม่ได้ทำไมไม่ห่วงแม่มั่งเลย แล้วก็ลูกสาวก็เหมือนกันนะเวลาเล็กเล็กต้องมันมาดูแม่นะ มาไม่มีตังอะไรให้แม่ก็ไม่ว่าหรอกซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้แม่ห่อหนึ่งแม่ก็ดีใจแล้ว
นอกจากชีวิตที่แร้นแค้นอย่างคุณยายปราณีที่ต้องมีชีวิตอยู่ไปวันๆ โดยไม่มีหลักประกันใดๆ ก็ยังมีคนชราอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกพาตัวออกจากบ้าน เข้ามาใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายที่สถานสงเคราะห์แบบนี้ มองจากภายนอกเหมือนว่าชีวิตในบ้านพักคนชราจะมีความสุข เพราะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเหล่าคุณยาย ที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนวัยเดียวกัน
ยายแก่เยอะนะ
แต่ภายใต้เสียงหัวเราะ ทุกคนต่างก็มีที่มาที่ต่างกัน แม้คุณยายจะบอกเราว่าชีวิตที่นี่มีความสุข
ทรัพย์สิน
แต่ทุกคำที่พูดออกมาก็มีคำพูดตัดพ้อที่เจือไปด้วยความรู้สึกหม่นหมอง
ที่บ้านเขาจ่ายโบยเนี่ยแล้วพี่
ก็ยังว่าแหละนะ มีลูกสะใภ้อะลูกสะใภ้ไม่ยินดี ให้ลูกชายก็ไม่รู้ทำไง แต่เราจะออกท่าเดียว เราก็ไม่ได้ทำอะไร มันไปขวางเขาไงไม่รู้แต่เขาก็ให้นะลูกชายคนโต เราก็อยู่ได้วันนี้เราก็พยายามไปหา คนนั้นไปที่บางแคเขาจะรับ
ไม่ต่างจากคุณยายวัย 93 ปีที่เป็นถึงนักร้องเสียงดีประจำบ้านพักคนชราแห่งนี้ คุณยายมักจะมอบความสนุกให้ทุกๆคนเสมอ แต่เมื่อถามถึงลูกๆความสุขของยายก็เหมือนจะหายไปทุกครั้ง
เขาไม่คิดถึงอะไรคิดถึงทำไมลูกนะ คนเราอะเลี้ยงมาโตแล้วนี่
สิ่งที่เห็นนี้คือตัวอย่างที่สะท้อนอนาคตของคนไทยสังคมไทย วันนี้เราต้องตั้งคำถามว่าสภาพปัญหาเช่นนี้จะเพิ่มมากขึ้นแค่ไหนเมื่อเราก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ
เอาไหมสีไม่เอาเหรอ
แม้จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแต่ก็ไม่พอใช้จะเลี้ยงชีวิตให้อยู่รอดในแต่ละวัน หลายๆคนเคยมีครอบครัวแต่บั้นปลายของชีวิตกลับต้องอยู่อย่างลำพัง หรือจำเป็นต้องก้าวเข้าสู่ชีวิตในสถานสงเคราะห์จะมีอะไรเป็นหลักประกันของคนไทยว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตพวกเราจะยังยิ้มได้
ตาม ตึกมาแม่คุณ แม่ทูลหัว
ติดตามกันต่อในตอนหน้า
ไป กับตัวหรือจะไป
เกษมอินทปัตถ์ถ่ายภาพ
กับกา
สุธิดาปล้องพุษาเนชั่นทีวีรายงาน